สวัสดีค่ะ วันนี้ปาจะพา มาเก็บเห็ดดำนะคะ ออกเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยเขาเพิ่งจะจะโผล่ขึ้นมานะคะ อยู่ข้างถนนนะคะเนี่ย ฝนมันตกเนาะมันเริ่มจะบานแล้วนะคะดูสิ อืม กำลังออกเลย ดูกลุ่มนี้สิคะเละหมดแล้ว ถ้าฝนตกนี่เขาจะออกแบบเร็วมากเลยอะ แต่ว่ามันยังเป็นช่อเล็กๆอยู่นะคะเห็นไหม ยังไม่โตพอ เวลาเขาออกนี่มันจะออกมาเป็นพุ่มใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ยอยู่ข้างถนนนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่เป็นบาร์ที่พวกปาจะมาดื่มทุกวันเนาะ มืดหน่อยนะคะฝนตก เนี่ย มันจะเป็น park แต่ว่ามีเห็ดนะคะ มันเพิ่งจะเกิดนะคะเนี่ยดูสิ ถ้าฝนตกนี่มันจะบานอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหม ดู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  ดูเขาจะจะออกมาเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เก็บสนุกเลย มาเก็บกันเลยค่ะ กำลังกินอร่อยเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวปาจะเอา มันฝนตกเนาะ ฝนตกนี่เห็ดเขาอวบมากเลย เห็นไหมคะ ดูดอกนี้ สวยมากๆเลยนะคะ เก็บกองไว้ก่อน ดูดูดูปลาจะเอากอนี้ออกมา แกดึงไม่ออก <laughs> ช่วยด้วย ดึงไม่ออก อุ้ยมีแต่ขาอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เราจะเก็บแต่ขาอวบๆก่อน ที่ใส่ถุงมือกลัว กลัวตัวทาก แต่มันเก็บไม่ถนัดเลยนะคะเนี่ย โอ้ย เห็ดไอ้นี่มันเก็บยาก นี่แค่กอเดียวนี่ก็ได้กับเอ่อเอ่อแกงได้หม้อหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย มันต้องฟ้าไม่ได้เอามาเอ่อเอามีดมาน่ะ เยอะมาก เยอะเยอะเยอะ ดอกขนาดนี้กำลังกินแซ่บเลยค่ะ เนี่ยจะดึงตัวนี้ให้ได้มันไม่ยอมออกเนี่ย ที่โปรตุเกสนะคะ เห็ดจะออกช้ากว่าประเทศอื่นเนาะ
Hello. You don't know me.
เห็ดดำเยอะเลยนะคะเนี่ย
Hello. Hey, Mita, I found a mask. The plants need a mask too.
เข้ามาดูใกล้ๆหน่อยสิลูก เห็นไหมคะมันออกมาแบบเป็นพุ่มเลยนะเนี่ย เก็บสนุกเลยค่ะ เนี่ยแค่พุ่มเดียวนะคะ เนี่ยมันแกงได้เลยเนี่ย เยอะมากค่ะ เก็บใส่ถุงก่อน เนี่ยแค่พุ่มเดียวนะคะเนี่ย เห็นไหม ได้เกือบถุงหนึ่งแล้ว เห็น ตัวนี้เราต้องปล่อยให้เขาโตก่อนนะคะ ยังไม่เอา เดี๋ยว มาดูทางนี้ลูก เนี่ยเขายังไม่โตพอนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะออกเป็นพุ่มๆเลยอ่ะ เราก็จะเอาแบบ ดูโคตรน่ารักเลยอ่ะ เห็นไหม
I mean, what's that over there?
นี่มาทางนี้มาทางนี้ เหยียบอย่าเหยียบนะคุณ
Oops.
Look this one. เล Look this one. ดูดูดูปลาจะเอาออกมาเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ดู สวยเนาะ ดูสิ ดูดูพุ่มนี้ตรง เห็นไหม มันยังดอกเล็กๆอยู่ เราต้องเก็บก่อนนะคะ ก่อนที่เอ่อ คนจะมาเขาจะตัดหญ้า
Me, yes. Me, don't step over there.
เนี่ยปลา เก็บไว้แล้วเนาะ เห็นไหมคะ ดอกมันบานสวยเลยเห็นไหม ดอกเล็กๆไม่ต้องเอา นี่เห็นไหมคะ แป๊บเดียวดู เห็นไหม ได้แกงหนึ่งแล้วค่ะ เดินระวังแล้วนะ ตรงทางโน้นอ่ะ มันยังเก็บไม่ได้ เห็นไหม มาดูเห็ดเนยค่ะ นี่เห็ดเนยนะคะ เห็นไหม เห็นชัดไหม มันจะเหมือนสปอนเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูดีๆนะ มันแก่มากเห็นไหมคะ เรากินไม่ทันเขานะคะ เห็นไหม มีแต่หนอน See the worm in there? Full with the worm in there. Look. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ หักดูก่อน เนี่ย หนอนเจาะหมดเลยนะคะ เนี่ย กินไม่ทันเขาเห็ดเนยค่ะ โอเคปาก็จะเอาแค่นี้วันนี้เนาะ วันนี้ปาก็จะเอาแค่ถุงเดียวก็พอนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามน้องปาเสมอนะคะ รักนะจุ๊บๆ